Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันใน map Roblox ที่มีชื่อว่า Hypershot นะท่านผู้ชมนะ เออ Hypershot ก็เป็นแบบว่า map อ่า FPS นะท่านผู้ชมนะสนุกนะคนดู map เนี้ยนะครับเล่นได้ทั้งในส่วนของคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็มือถือเลยนะครับ map นี้นะ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบมันจะเป็นแบบแนวแบบว่าเหมือน Call of Duty ผสมกับอ่า Valorant หน่อยนะเออมีความแต่ผมว่ามันเหมือนมีความเป็น X-Shot หน่อยนะ X-Shot มันไม่ได้ยิงไวขนาดนี้ Movement นะ movement มันจะเหมือน Warzone อะคนดูเนี่ยเห็นไหมสไลด์ได้เนี่ยสไลด์แล้ววิ่งไว สวย โอ้ขึ้น scope แม่งดูดเป้านี่มา เออเอาเรื่องเอาเรื่อง อันนี้มันให้ทำอะไรนี่ ให้ยิงคู่ต่อสู้เหรอหรืออะไร โอเคแจ๋วเลยเด็อย่างงี้ ให้ยิงอย่างเดียวก็แจ๋วเลยเด็ครับ ให้ยิงอย่างเดียวก็แจ๋วเลย สวย นี่แล้วก็ไปเก็บเก็บเลือดเก็บอะไรได้นะจากผู้เล่นนะครับ อ่ากด skill ได้วิ่งวงวิ่งไวอะไรเงี้ย แตก เอาเรื่องหวานเจี๊ยบ map เทนชินฮัง สวย ไม่รู้มันออกันอยู่ตรงไหนนะตอนนี้ ผมดูก่อน น่าจะฝั่งนี้นะครับคุณดูนะ มาแล้วจ้า โอเคล่วงหนึ่ง สวยสวยแจ๋วแจ๋ว สวยล่วงสอง สวยล่วงสาม <laughs> เฮ้ยแม่งโคตรเหลี่ยมอ่ะ โอ้มันจะมีติด combo นะยิ่งเรายิงนานนะครับมันก็จะแบบ combo มันก็ยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะคือ damage อ่ะมันจะทวีคูณถ้าเราเข้าไปนัวเนียนะ เอาเรื่องเอาเรื่อง นี่เคคืออะไรตั้งค่าอ๋อโอเคเอาความ
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง พี ยู บี จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก Hoyoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
ไม่ลงมาอีกดิ ผมไม่ผมน่าจะสามพอคนดู มาเนี่ยเนี่ยสามเนี่ยกำลังดีมันทำให้ผมกวาดเมาส์ไม่นั่นผมเล่นเมาส์ช้านะเป็นคนเล่นเกมเมาส์ช้า ไหนมันอยู่ไหนเว้ย เย้หวัดดีจ๋า วู้ฮู้ สวัสดีจ้านี่ถ้าลากโดนหัวก็ตุยไวนะคนดูนะ กระสุนผมหมดแล้วอะ สวย ก็พีไรเดต ตัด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 สวย สวยอู้พกเป็นโคตรโหดคนดู ปลายเฮกโบ ฟิวว้าว โอ้โหเกือบไปแล้วนะน่ะ spawn ครับ ไป โอ้โหฝั่งเราค่าได้สามเจ็ดนะนี่พี่ยังอยู่ที่หนึ่งอยู่ แก้ว โอ้เติมมาทเติมมาทำไมอ่ะเติมมาทำไมอ่ะพี่ สวย เจอ อี เค ไฟ มา ห้าจุดห้าหกโนตึงหุงโอ้ยอย่างกับตัวเจ็ตในวอลเลนเนี่ย ต้องเข้าไปนัวคนดูมันนั่นมันชัวร์สุด เข้าไปนัวนั่นละชัวร์สุดหวานเจี๊ยบ ไหนอุ้ย เข้าไปนัวละชัวร์สุดสวย วู้ วู้หวานเจี๊ยบ เข้าไปนัวละชัวร์สุดว้าโหอยู่ในดงตีงเลยนี่มา <laughs> เออ ไปไปไป วันแรกไปถึงสองร้อยเออฝั่งไหนไปถึงสองร้อยก่อนโอเค แจ๋วเลยอย่างนี้มี skill ไว้ใช้นะ คี อิว X นี่จะเป็นฮิวเลือดนะท่านผู้ชมนะ มาดีเลยครับพี่ชาย สวย สวย มาเลยครับพี่ชาย สวยเอาเรื่อง ลากหัวลากหัว สวย หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบแต่ที่จริงผมถ้าผมได้สไนมานี่จะเป็นอะไรที่แจ๋วมากเลยนะแต่ผมต้องการบู ต้องการบูอย่างเดียวเท่านั้น สวยล่วง ไม่ใช่มะม่วงแต่ก็ล่วงได้ สวย มา เช้านี้มา วู้ สวย เออหูมีตัวตึงอยู่นี่มาฝั่งนี้เดี๋ยวกลับไปที่เมนูก่อน อืมมีเงินเท่าไหร่ละ ร้านค้าอย่างนั้นเหรอ <laughs> อุ้ยแต่ปืนเราดีว่ะคนดูชอบผมชอบ เอ เค แม่งแจ๋วมากเลยนะ เนี่ยแต่เป็นปืนอื่นน่าจะแจ๋วกว่านี้นะ วันนี้ปลดล็อกสองล้านห้านี่ผมมีผมมี skin อยู่แล้วนะนี่เท่าไหร่ห้าร้อยสี่ร้อยห้าสิบ โอ้โหปืนแม่ง ยิ่งปลดเยอะยิ่งโหดนะเนี่ย ปืนสามหมื่นปืนอันนี้ก็นี่ก็สามหมื่นห้าห้าหก โอ้โหว้าว ก็เติมเพชรเท่าไหร่วะ อัญมณีโอ้โห เซ็งอะคนดูถ้าผมเติมนี่โอ้โหแก้วเลยนะนี่สี่ร้อยห้าสิบเจ็ดร้อยห้าสิบโอ้ไม่อยากเติมอ่ะคนดูเปลืองตังค์ ไปลุยกันต่อ ลุยฮะ เฮ้ยไม่มีพี่นี่มันไปกันไม่รอดจริงๆหรอกวะ น้องบ่าว เอเคไฟมาแล้วจ้าเอเคไฟพร้อมลั่นจ้า สวยไอ้พวกตัวเหลี่ยมๆแกจะเจอฉันแน่พวกตัวเหลี่ยมๆกระสุนสามสิบนัดเองนะนี่แม็กหนึ่งนี่ ไอ้พวกตัวเหลี่ยมๆไอ้พวกตัวเหลี่ยมๆไอ้พวกตัวเหลี่ยมๆ
Tra-la-la.
ตาลาลา สวย อีคีคาเมคนดู อีคีคาเมเว้ยเอาดิ ลากหัวชิวๆ ไม่เอาไกลเกิน ไล่บี้มันแล้วกัน สวย นี่แน่นี่แน่สวย วิ่งมาโฉบวิ่งมาโฉบ สวย สวย สวยติดขี้โคตรโหดติดขี้โคตรโหดตอนนี้ สวยอัดได้หมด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 ที่ไม่ใช่ปูอัดสวย <laughs> โอ้เมื่อกี้นี่ปืนติดไฟอ่ะนี่ทำเป็นเต้นมึงโดนกูแดกไปแล้วเมื่อกี้นี่ อ้าวไอ้นี่แม่งรอหน้าเป้าเลย เออมันรอหน้าป้อมเลยผมต้องไปรอหน้าห้านว่ะคนดูเมื่อกี้นี้พี่ต้องไปรอหน้าห้านเหมือนกันนะครับอย่างนั้นน่ะเออ ติด boost ติด boost ต้องได้ยิงสักตัวหรอวะ วู้ฮู้ สวย สวย ปึ๊บ อะไรหรอ สวย ปั๊บปั๊บปั๊บเอายาก่อนคนดู นี่ติดไฟหน้าห้านติดไฟหน้าห้าน วู้ฮู้มาดิ มาดิน้องสวยอย่าคิดว่ามันจะหนีพี่ไปได้อย่างนั้นนะ ลาลาลา คุณหกมาแล้วเว้ย ต้องยิงเพื่อแบบรักษาอันดับไว้นะคุณดูนะ ต้องยิงเพื่อรักษาอันดับไว้ ยิงเพื่อรักษาอันดับไว้ อืม ปั๊บ หิวย้ายกับตัวเอง ไหวปืนไฟ ปืนไฟขอโทษปืนไฟขอโทษ ถ้ากระสุนเยอะกว่านี้แล้วก็ ฉันน่ะ ฉันก็หวดพวกแกได้หมดแล้ว สวย สวย สวยสวยวู้ฮู้เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดเออ หนีหนี <laughs> มึงยิงได้แล้วแอคทำไมวะน้อง <laughs> พี่ยิงไปตั้งเจ็ดสิบกว่าตัวพี่ยังไม่แอคเลยเพราะพี่กดเต้นไม่เป็นอีโมจิคอนเหรอโอเค ปั๊บ นี่เนี่ยเป็นไงล่ะพระสงฆ์องค์เจ้าพระสงฆ์องค์เจ้า <laughs> ว้าว ไปลุย สไลด์ไปครับสวย หัวหนึ่ง ขอโดนหน่อยเด้ขอโดนหน่อยเด้สวย ขอโดนหน่อยเด้สวย โยนระเบิดฮิวใส่ตัวเองครับคนดูระเบิดเต้นระเบิดเต้น สวยระดับโรโบคอป สวย ทาลาลา สวยปืนติดไฟปืนติดไฟปืนติดไฟแล้วทำไงต่อปืนติดไฟแล้วทำไงต่อสวยเอาเรื่องเอาเรื่องจัด สวยสวยสวยลงมาลงมา พี่ดักดักรอยิงตรงนี้เลย สวย เก็บปืนไว้ เก็บปืนใจไว้รอดีๆอีกปีสองปีพี่ก็รวย สวยตาลาลีดูตาลาลา ปึ๊บ อุ้ย ซ้ายขวาหน้าหลังคนดู วู้ สวย
Tra-la-la.
ตาลาลา มาครับ สวยล่วง สวยครับล่วง ไอ้นี่มันกดไม่ทันไอ้นี่มันกดไม่ทัน สวยล่วง เฮ้ยชนะเป็นไงนะ โอ้โห อู้อู้อู้ ต้องเติม Battle Pass โอเคโหอันนี้ Battle Pass นี่มาโอ้เหงาเลยครับคนดูนะข้ามระดับหนึ่งโอเค แต่นี้ก็ โหดอยู่นะเฮ้ยปืนพี่แม่งแจ๋วมากเลยเนี่ยปืนลองเนี่ย ปืนลองแรงว่ะ คนดูนี่ปลดล็อกหมื่นสองเหรอ อ่า damage สี่สิบห้า สี่สิบอันนี้ปืนคู่ติดตั้ง เฮ้ย สวย easy แต่ปืน เอ่อ ปืนอันนี้อาวุธขนาดเล็กไม่นั่นนะ แต่ sniper ก็ดีอยู่นะคุณผู้ชม sniper ปลดล็อกล้านหนึ่ง Barrett โอ้โหถ้าพี่ปลดล็อก Barrett ได้นี่น่าจะโหดนะเนี่ยยิงนัดเดียวน่าจะตุยเลยนะ อ่าเก็บเงินไว้ปลดล็อก Barrett แล้วกันนะ อันนี้มันอัปเกรดไม่ได้นะครับ เอ เค ก็โหดอยู่นะ แต่อันนี้โหดกว่าว่ะ ปืนลองพวกนี้แม่งโหดกว่าว่ะ คนดู เนี่ยอือหือปลดล็อกล้านหนึ่งโอ้โหอันนี้ปลดล็อกสองล้านห้าโอเคไปลุยกันต่อ เอ้ยแค่นี้ก็ skill ก็โหดแล้วเนี่ย ไปลุยครับพี่มีพกโหดแล้วไปลุยกันต่อ สวยโอ้เล่นโคตรเพลิน คิดคู่คิดคู่สวย สวย โอ้โหคิดคู่โหดจัดคนดูเอาเรื่อง สวย โอ้แค่พกก็พอแล้ว แค่พกก็พอแล้ว แค่พกก็พอแล้วโอ้โห เอาเรื่องเลยเฮ้ย สวย แย่อย่ามีเต อย่ามีเตอย่ามีเต
Tra-la-la.
ตาลาลาอย่ามีเตคุราไซโย นี่เป็นไงล่ะโอ้โหพี่คุกแม่ง aim aimbot aimbot ใส่ aimbot aimbot คือแบบล็อกหัววางเป้าหัว
Tra-la-la.
ปั๊บสวย เอาเรื่องจัด สวย สวย นี่เอาดิ งงอะดิ เออ โดนแอบหลอยโดนแอบหลอย โอ้พี่คุกก็หวดแล้วเนี่ยใครยิงถึงก่อนห้าร้อยเนี่ย สวย
Tra la la.
ตาลา มันให้ทำอะไรวะให้ยึดจุดนี่มา มันให้ยึดจุดคนดู อย่ามาเหลี่ยม อย่ามาเหลี่ยมนะน้อง อย่ามาเหลี่ยมกับพี่นะน้อง มาดิมาดิ เอายึดจุดโซนโซนเอไว้ ไหนไหนไหนมันมีมันมีตัวเหลี่ยมมันมีตัวเหลี่ยมมีกระเหลี่ยมมีกระเหลี่ยมสวยปึ๊บ สวย มาดิมาดิก็ลงมาดิ ก็ลงมาดิสวยหวานจ้อย ปึ๊บเหรอ สวยล่วง เหมือนจะล่อเหมือนจะล่อไอวิน เหมือนล่อไอวิน เย้ ปึ๊บปึ๊บเหมือนลอยวิน พิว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  ปึ๊บ เก็บสองนั่นน่ะเก็บสามสวย
Tra la la.
ยิงตัวหลังก่อนแค่หนึ่ง damage ก็เอา ปึ๊บ สวย หวานจ้อยหวานจ้อย พี่จะยึดจุดไว้ เออ สุดท้ายก็รักสุดท้ายก็หลง วู้ ว้าโอ้โหมันเยอะเกินคนดู เฮ้ยเฮ้ย สุ่มอะไรได้มั้งคนดูไปหนึ่งผมกดเปิดก่อน หลายคนอาจจะมึนหัวหน่อยนะพี่ขออภัยด้วยนะครับพอดีพี่เทพเกินไป เย้โอ้โหอะไรเนี่ย sniper ซะด้วย เสร็จสิ้นเสร็จสิ้น ภารกิจเราเป็นไง เคหมุนล้อได้ไหม เนี่ย spin ผม spin ไม่ได้ว่ะคนดูมันเป็นเพราะอะไรเนี่ย ลุยกันต่อลุยกันต่อ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอ่า Roblox นะท่านผู้ชมนะ Roblox ใน map อ่า Hypershot นะท่านผู้ชมอุ้ยสนุกนะเนี่ย map นี้คนดูใช้ได้เลยนะครับ โอ้ พี่จะเลิกเล่น Call of Duty แล้วพี่จะมาเล่น Roblox แทนว้า เอาว่ะว่ะสวยสวยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับแบบนี้นะมีเล่นในส่วนของคอมพิวเตอร์และมือถือเลยนะครับท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้พี่โคตุรกรเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโว้โว้โว้ ว้าวเอาดิเอาดิ สวยรูดหมดรูดหมดสวยหวานจ้อยคนดู